พระเอกดังวิกหมอชิตไม่จับใบดำใบแดงค่ะ แอนอกสมัครทหารรับใช้ชาติ หลังจากที่โดนัทภัทรพล เดชพงศ์วรานนท์ พระเอกช่องเจ็ดเข้าพิธีอุปสมบทณวัดหางดงจังหวัดเชียงใหม่ และได้ลาสิกขาออกมาในช่วงเดือนมีนาคม ล่าสุดวันนี้ค่ะมีรายงานว่าโดนัทภัทรพลได้ตัดสินใจทำหน้าที่ลูกผู้ชายสมัครใจรับใช้ชาติ และจะเข้ารับราชการทหารในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม หกเจ็ด โดยจะประจำการที่ค่ายกาวิละมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเจ้าตัวได้เผยความในใจเอาไว้ว่า ขอทำหน้าที่ลูกผู้ชาย เพราะทำภารกิจครบทุกอย่างแล้ว ทั้งบวช สึก และรับใช้ชาติ ไม่ได้รู้สึกกังวลอะไร เพราะเป็นคนปรับตัวง่าย ทำงานตั้งแต่เด็กและทำหลายที่มาก ซึ่งก่อนสมัครทหารได้เคลียร์งานหมดแล้ว ส่วนละครได้ปิดกล้องถ่ายทำสองเรื่อง ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจึงไม่ได้ห่วงอะไรค่ะ